Good morning วันนี้เสียงแจ้วๆมาอีกแล้ว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vivi นะคะ มามุมน้ำชา นกแก้วมาดื่ม นกขุนทอง ตื่นเช้าๆ ขยันขยันหากินเหมือนนก <laughs> เหมือนนกเหมือนกา เห็นนก เจ้าขุนทองดื่มน้ำชานะคะ กับมีวัฟเฟิลด้วยอบร้อนๆ มุมน้ำชา มีช็อกโกแลตด้วย มาค่ะตื่นขึ้นมาก็ วันนี้วันอังคารก็ต้องสีชมพูขอให้เพื่อนๆมีความรัก ให้หัวใจเป็นสีชมพูนะคะ ตื่นเช้าเพราะว่าต้องมาทำการ์ดแจกทำของขวัญเมื่อวานก็ไปแจกของใกล้จะปีใหม่แล้ว ขอให้ทุกคนสดใสสดใสนะคะ สิ่งมาใกล้ถึงปีใหม่ก็มาทำการ์ดอวยพรให้เพื่อนๆนะคะ เขียนการ์ดอวยพร เขียนคติเตือนใจเช้าๆนะคะก็ใกล้จะถึงปีใหม่ต้องทำของขวัญอวยพรการ์ดวันคริสต์มาสแล้วก็คริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ทำการ์ดแจกคำอวยพรคติเตือนใจนะคะเพื่อนๆเห็นไหม ลายมือ Vivi แม้ก็เป็นเขียนไม่สวยก็ต้องทนอ่านนะคะ ใครอ่านได้ ชีวิตของคนเรานะคะมันขึ้นอยู่กับตัวเราทำง่ายๆแค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ ยิ่งลำบากยิ่งต่อสู้ ยิ่งรวยยิ่งประหยัดนะคะ ยิ่งแย่ยิ่งเชื่อมั่น เพราะว่าคนไหนที่มีความเชื่อมั่นสูงมันจะดี ยิ่งดียิ่งดียิ่งถ่อมตน ยิ่งรวยยิ่งถ่อมตน จดจำไว้นะคะ ง่ายๆคติ แล้วก็ส่งคำอวยพรต่างๆไปให้เพื่อนนะคะทำจากกระดาษ A4 ทำตกแต่งสวยงามชอบทำนะคะ มุมกาแฟ มุมกาแฟตื่นขึ้นมาก็เมามอยหอยสังกันไป ใครจับได้ใจความตรงไหนก็แลกเปลี่ยนกันนะคะ เล็กๆน้อยๆ ตื่นมาเพราะว่าวันนี้วีตื่นเช้า ตื่นเช้าบางทีก็นอนฟังช่องแรกค่ะ ช่องน้องสุเทพก็ตี 1 ตี 2 ตี 2 ตอนนี้นะคะตี 4 ที่สวิตนี่ ปกติวิจะตื่นตี 5 หรือ 6 โมงอย่างเงี้ย อันนี้ก็นั่งพูดอยู่คนเดียวนี่แหละค่ะ เช้าๆ เพราะว่าจะมีตื่นขึ้นมาทำงาน gift shop ทำงาน ความสุขของเล็กๆน้อยๆ สมัยก่อนตื่นขึ้นมาก็ถักจนตาจะบอดแล้ว จักว่าถัก ถักหมอน ถักด้าย ด้ายถัก ถักนะคะ เพราะว่าถ้าเราตื่นขึ้นมาเราเป็นคนอยู่เฉยๆไม่ได้ใช่ไหมคะ สมัยก่อนก็ต้องตื่นตี 4 ตี 5 เตรียมตัวไปทำงาน หรือว่าบางคนถ้าเป็นบ้านเราชาวไร่ชาวสวนก็เตรียมก่อไฟหุงข้าวไปนาไปไร่ใช่ไหมคะ ที่นี่ก็เหมือนกันก็ตี 4 ตี 2 ร้านไอ้ขนมปังเขาก็ต้องตื่น ชีวิตทั่วโลกเหมือนกันหมดนะคะ ปีหน้าวิก็จะไปนั่งอยู่ทุ่งนาไปปลูกผัก เกษียณแล้ว ขายบ้านแล้ว จะกลับแล้ว <laughs> บ่นทุกวันทุกวันเลย อีก 10 เดือนค่ะ จะกลับพฤศจิกาธันวา นั่นแหละ พอถึงปีใหม่นี้มันเร็วอยู่นะ รวดเร็วทันใจเลยนะคะ เมามอย นกแก้วนกขุนทอง ตื่นขึ้นมาก็มาดื่มน้ำชาร้อนๆนะคะ เพราะว่าอากาศมันหนาวมันเย็น บางทีวิวิตื่นขึ้นมาเช้าๆ ก็จะแบ่งเวลา เจียดเวลาให้กับตัวเอง ออกกำลังกายสัก 20-30 นาที แล้วก็ทำงานบ้านค่ะวันนี้แหละ ถึง 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ วันนี้ก็จะดูดฝุ่นอีกแล้ว วันนี้จะเปลี่ยนผ้าปูที่นอนอีกแล้วนะคะ ชีวิตประจำวัน อุ๊ย วันนี้มีมะละกอ <laughs> ตื่นขึ้นมาก็พูดแต่เรื่องกิน สมัยก่อนตัวผอมๆ ตอนนี้ <laughs> ตั้งแต่อายุเยอะนี่มีแต่กินกับทำงานบ้านนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไป วันนี้ เมื่อวานนี้เพื่อนซื้อไส้กรอก ส.ขอนแก่น ไส้กรอกอีสาน วันนี้จะทำส้มตำ เสนอให้น้ำลายยั่วๆ ส้มตำกับไส้กรอกอีสานนะคะ ดังทั่วโลกค่ะ ส.ขอนแก่น เพราะว่าขอนแก่นมันจะเป็นไส้กรอกอีสาน มันจะลูกเล็กๆ เล็กๆ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำกับข้าวมันเช้ามืด มาดื่มน้ำชากับมุมน้ำชาค่ะอยากกินช็อกโกแลตนะคะ ตื่นขึ้นมาก็มาทำการนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะเพื่อนๆ โลกชีวิตจริงกับโลกโซเชียลมันไม่เหมือนกันนะ อย่าพากันติดแต่โซเชียลเลยเด้อ <laughs> ดูแลสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆ <laughs> อย่าจะไปบอกอะไรบอกเพื่อนด้วยหรือบอกตัวเองก็ซะโอ้ยบอกตัวเองด้วยอะไร ถึงเวลาทำงานก็ทำค่ะ ถึงเวลาดูก็ดูบางที ไม่ได้ไปดู มันดูไม่หมดทุกช่องหรอกค่ะ มันเยอะ เยอะ เดี๋ยวเราไม่มีเวลาเป็นของตัวเอง เราต้องดูแลครอบครัว ดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง ทำแม่บ้านแม่ศรีเรือนทำความสะอาด มาค่ะ ไปดื่มน้ำชาดูเมามอยหอยสังไม่ใช่ มันจะเย็นก่อนมาไปเลยนะคะ ใครที่ไอเดียได้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆจับไป ใครเข้ามาช่องวีวีนี้ ขอให้สุขภาพดีแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย ต้อนรับคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ค่ะ ต่อไปเลยมีแต่งานกับงานงาน ไปนู่นไปนี่ไปกับไป ไปใส่อีก <laughs> ว่ามันไม่ใช่พี่จนนี่มือป่าว่ามาแต่ใส่อีก เดี๋ยวพี่จะบอกว่าไปใส่อีก ไปดื่มน้ำชา กับวิวีนะคะเกษียณอายุแล้วก็ความสุขของคนเรามันไม่เหมือนกันค่ะอยากทำอะไรก็ทำไปเถอะค่ะก็ว่าขอให้อย่าเดือดร้อนคนอื่น ก็พอนะคะเพื่อนๆ bye bye มาดื่มน้ำชากัน นั่นนี่ที่จะไปทำวัฟเฟิลขายนี่มันง่าย มีไข่กับแป้งก็เป็นวัฟเฟิลได้แล้วนะ มาเลยเจ้าขุนทองขับขานแล้วนั่น เจ้าขุนทองมาดื่มน้ำชาไหม กับวิวีไปเลยค่ะ